สังหารจองในทันที ทางด้านจองที่อ่อนแฮงจากการที่เดินป่ามาหลายมื้อ และบาดแผลที่ได้จากการกรีดเลือดเพื่อให้คนฮักได้ดื่มกินแทนน้ำ จองนั้นจึงพ่ายแพ้ให้กับโจรป่าและสิ้นใจตายไปในบ่อนนั้น
แนวใดผัวข้อยก็ตายแล้ว คันซั้นเอาข้อยไปอยู่นำอีกคนเด้อ
แน่นอนอยู่แล้ว ที่ข้ามาปล้นได้เจ้าคนนี้ ก็เพราะว่าข้าต้องการเจ้านั่นแหละ หือ หญิงคนนี้ช่างมีจิตใจบ่ซื่อสัตย์ คิดคดทรยศแม้แต่ผัวของตัวเองที่อยู่กินนำกันมาดน นับประสาหยังกับเฮาผู้เป็นโจรป่า คงสิให้นางเดินทางไปนำเฮาบ่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวมันสิเป็นภัยต่อเฮา หนีดีกว่า ปล่อยให้มันอยู่แบบนี้ล่ะ
ฮะ อ้าว ไปไสเบิดแล้ว กูคือได้อยู่คนเดียว ผัว ผัวเอ้ยผัว อยู่ไสเด้น้อ ผัวเอ้ย ฮะ สงสัยเขาถิ่มเฮาไปแล้ว เฮ้ย คิดฮอดอ้ายจองเด้ เฮาบ่น่าคิดคดต่ออ้ายจองเลย เฮ้ย หิวก็หิว บ่มีไผหาหยังให้เฮากินเลย
หลายมื้อผ่านไป
ลุง ลุง ข้อยขอกินน้ำแหน่
น้ำนี่ข้อยถือมาเฉพาะข้อยกินคนเดียวเท่านั้น และนี่ก็ยังอีกหลายมื้อที่ข้อยสิกลับไปหมู่บ้าน อีกอย่างหมู่บ้านของข้อยก็ไกลจากบ่อนนี้ไปอีกหลายกิโล แล้วเรื่องใดข้อยต้องแบ่งน้ำนี้ให้เจ้ากิน
ให้ข้อยกินซะ ข้อยบ่ได้กินหยังมาหลายมื้อแล้ว
เรื่องของเจ้าสิ น้ำก็แฮงอึดอยากอยู่นี่ ถ้าเจ้าอยากกิน เจ้าก็ต้องมีของมาแลก แล้วนี่เจ้ามีหยังมาแลกล่ะ
คันซั้นข้อยสิยอมเป็นเมียของท่าน เพื่อแลกกับการได้กินน้ำนี่
บะ นางนี่ นี่มึงมีผัวสองคนแล้ว ยังบ่พออีก ผัวคนแรกก็ต้องมาตาย เพราะความทรยศของมึง นี่มึงบ่ฮู้จักพอแม่นบ่ คันซั้นกูสิสาปให้มึงกลายเป็นชะนีที่ฮ้องหาผัวไปชั่วกัปชั่วกัลป์ นั่นแหละครับ ลุงคนนั้นเป็นเทวดาที่ลงมาหวังจะลองใจนาง แต่นางกลับเป็นคนบ่ฮู้จักพอ เทวดาจึงโกรธฮ้าย และได้สาปให้นางกลายเป็นชะนีที่ฮ้องหาผัวไปทุกชาติ หลังจากนั้นเทวดาก็ได้ไปชุบชีวิตของจอง และด้วยความที่สงสารจอง ท่านจึงได้บอกทางให้ไปฮอดเมืองปัญจาได้ไวขึ้น ครับท่าน ขอบคุณท่านหลายๆ เด้อ ที่อุตส่าห์ชุบชีวิตของข้อยขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้น จองก็ได้เดินทางไปจนฮอดเมืองปัญจา ตามที่อาจารย์ของเขาได้สั่งไว้ เมื่อไปฮอดเขาก็ได้พบว่าพญาเมืองแห่งนี้ได้ล้มป่วยตายไปย้อนความอึดหิว เวลาต่อมา จองจึงได้ทำพิธีขอฟ้าขอฝน จนชาวเมืองนั้นได้ยกย่องให้จองขึ้นเป็นพญาเพื่อปกครองเมืองแห่งนั้นสืบมา จบบริบูรณ์